ตัวเอง ตัวเองขา
จ๋าตัวเอง
ตัวเองเขาหิวน้ำค่ะเอาน้ำมาให้เขากินหน่อยค่ะตัวเอง
โอเคค่ะเดี๋ยวเขาไปเอาที่ตู้เย็นแป๊บนึงนะคะ
ค่ะ
มาแล้วครับตัวเองเขามีแค่ 2 ขวดนะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะตัวเอง
ให้ตู้เย็นมันเหลือแค่นี้
ครับ
นะครับ เออตัวเองว่าแต่เดี๋ยวเขากลับไปเล่นเกมเหมือนเดิมแล้วนะเดี๋ยวเพื่อนมันรอในบ้าน
ครับ ค่ะตัวเองค่ะ
โอเคครับ
โอ้ยตัวเองค่ะตัวเองตัวเองเดี๋ยว
ครับตัวเอง
ตัวเองเอาไม้กวาดมากวาดตรงนี้ให้เขาหน่อยสิคะ มันสกปรกค่ะ
ตัวเองแล้วจะทิ้งอะไรแบบนี้เนี่ย
โอ้มันสกปรกเร็ว
มาแล้วค่ะตัวเอง
กวาดเลยค่ะ
ตัวเองมาอะไรแบบนี้เนี่ยตัวเองรู้ไหมนี่มันสกปรกเนี่ยมันเป็นขยะสังคม
ตัวเองอย่าบ่นสิคะทำไปค่ะ
ตัวเองเนี่ย
ตัวเองเดี๋ยว
อะไรอีกตัวเอง
มานี่ก่อนตัวเองค่ะมานี่ก่อนค่ะ ตัวเองเห็นอะไรไหมคะ ตัวเองมานั่งก่อนค่ะ
ค่ะตัวเอง
ตัวเองผ้าสวยไหม
สวยมาก
แต่ว่ามันเปื้อนเหรอตัวเอง ผ้าเต็มตะกร้าเลยตัวเองตัวเองเอาผ้าไปซักหน่อยได้ไหมคะ เต็มตะกร้าเลย
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
แล้วเอาไปซักหน่อย นะตัวเองนะคะนะนะนะตัวเองนะนะอุ๊ยทำไมหูดังตัวเองใหญ่จังเลยคะ
กูว่าแล้ว หมอไม่อยู่ตัวเอง
ตัวเองอ่ะม
มันเป็นทรงจมูกไหมั
นหมดหลายแสนแล้วนะเนี่ยถ้าไปเนี่ย
เขามีแต่ทรงหยดน้ำแต่กูทำเป็นทรงรูปชมพู่ก็จะ
เอาผ้าไปซักค่ะตัวเอง
ตัวเองนะ
เอาไปซัก
ทำไมต้องใช้เขาตลอดเลย
เอาผ้าไปซักก่อนเนาะ
ค่ะค่ะ
ตัวเอง
อะไรตัวเอง ฮะ วันๆก็สั่งแต่เขาเนี่ยจะสั่งอะไรนะกันหนาเนี่ย
ตัวเองเป็นอะไร
ซักผ้าก็ไม่ซักกวาดถูก็ไม่ถูเอง สั่งนู่นสั่งนี่สั่งนั่นทำข้อยงขยะตัวเองมัวแต่แต่งหน้าเสริมสวยนะเพื่ออะไรเนี่ย ตัวเองรู้ไหมเขาเหนื่อยเขาปวดแขนไปหมดแล้วเนี่ย
ก็เขาขี้เกียจนี่คะตัวเอง
ฮะ เดี๋ยวเขาจะเอาผ้าไปซักต่อไปตัวเองจะสั่งอะไรตัวเองก็สั่งเลยนะจะสั่งนู่นนี่นั่นจะสั่งใครก็ได้ไม่ต้องมาสั่งเขาเขาเหนื่อยเนี่ยอยากสั่งอะไรสั่งมาเลย
สั่งอะไรก็ได้
แต่ไม่ต้องมาสั่งเขาสั่งใครก็ได้จะสั่งอะไรที่ไหนก็สั่งเฮ้ยกูก็สวนตาเศร้าแถวว่าปฏิบัติ
สั่งอะไร โอเคนะ
มีแต่ใส่กับใส่มีแต่สั่งกับสั่ง แปงแปงแปงไม่ได้กูยุแปงเออ ผงไม่ได้กูซักยังไงผงก็มีนั่นฮะ ซักแมงน้ำทั้งซ่องผงอยู่บ้าปะ เอาเด้อเมียหน่อยมึงเด้อห่าง
ผัวบอกว่าสั่งอะไรก็ได้สั่งดีกว่าอุ้ยตู้เย็นก็อยากได้เฮ้ยกระเป๋าแบรนด์เนม Chanel ลดราคานี่หว่า
ตัวเองเขามาแล้วค่ะ โอ้โห ตัวเอง
ค่ะ
สั่งอะไรมาเยอะแยะเนี่ยหลอดไฟตู้เย็นพัดลม อะไรของตัวเองเนี่ย
เอ้า อะไรคะตัวเองก็ตัวเองบอกให้เขาสั่งไม่ใช่เหรอคะ
โอ้ตัวเองไม่ได้สั่งแบบนี้
อุ้ยตัวเองมันมีแต่ของลดราคาทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยมอเตอร์ไซค์นี่ค่ะมอเตอร์ไซค์คันละ 1,958 บาทค่ะตัวเองถูกมากมันลดราคากับตัวเองเขาสั่งมาให้ตัวเองนะพาน้องหมาของเราน่ะขี่รถเล่นเลยนะเนี่ย
โอ้ตัวเอง แล้วเอาเงินที่ไหนไปจ่ายเขาเนี่ย
ก็เงินตัวเองไงคะ
กูว่าแล้ว ตอนกูซักผ้าทำไมข้อความเด้งๆ60,000เฮ้ย
ก็แค่60,000เองอะตัวเอง
โง่ กูได้เมียโง่กูได้เมียโง่กูจับฉลากเมียได้ โง่
โดนด่าเฉยเลยอ่ะ
กดรับเลยฮะ ว้าวพี่คางคกสุดยอดเลยฮะ โอ้สุดยอด450 บาทครับทุกคน นี่แค่ตาเดียวนะฮะ รับสูตรฟรีแอดไลน์มาที่ @vegas33a มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ